สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่อัปเดตวันศุกร์นะครับก็มี Exchange มาใหม่นะครับตรงนี้ครับ Exchange มาใหม่นะครับตรงกิจกรรม ยูฟ่า นะครับ Champions League นั่นเองนะฮะนี่ครับ นี่โอ้โห บาสเตียนชวายสไตเกอร์นั่นเองนะฮะหรือชวายนี่นั่นเองครับขอเรียกสั้นๆแล้วกันนะฮะ ชวายนี่นะครับมีในเรื่องของการ Exchange เข้ามานั่นเองครับอ่ะเงื่อนไขในการแลกนะครับก็มีดังนี้เลยครับหนึ่งก็คือตัว เก้าสิบสาม ครับ Overall เก้าสิบสาม Player เป็น ยู ซี แอล นั่นเองนะฮะสองก็คือตัว Overall แปดสิบสี่ นะครับของ ยู ซี แอล นั่นเองนะฮะยี่สิบ ตัวนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้เลยครับหน้าตาคร่าวๆก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้เราก็สะสมกันมานานพอสมควรนะฮะเพราะว่าเราจะแลกในเรื่องของ skill boost นั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้ก็ ยี่สิบ ตัวนั่นเองนะครับ อ่าสามนะครับก็คือตรงนี้ครับ Overall เจ็ดสิบ นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับยี่สิบ การ์ดนั่นเองนะฮะก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับการ์ดเหล่านี้นะครับอยู่ช่วงประมาณแสนต้นๆนั่นเองนะฮะก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนั่นเองนะครับสี่นะครับก็คือ overall เจ็ดสิบห้า ก็แสนกว่าเหมือนกันครับในช่วง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบหก อะไรประมาณนี้ครับราคาอยู่ที่แสนต้นๆทั้งนั้นเลยนั่นเองครับพูดง่ายๆว่า ยี่สิบ การ์ดเนี่ยเยอะค่าครับตรงนี้สามล้านตรงนี้สามล้านนะครับอืมก็ถือว่าหกล้านไปแล้วนะฮะแล้วก็ตัว overall แปดสิบ เช่นกันนั่นเองฮะตัว overall แปดสิบ นะครับก็จะมีการ์ดที่เราซื้อมาเพิ่มนะครับแล้วก็การ์ดเก่านั่นเองฮะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาเพิ่มนะครับนะ ก็ประมาณนี้นั่นเองฮะก็มีอยู่ประมาณห้าชุดนั่นเองฮะก็ราคารวมๆนะครับจากที่ทำมานะราคาเริ่มต้นที่มีเงินครับประมาณสักแปดสิบห้าล้านครับตอนนี้เหลืออยู่ที่หกสิบห้าล้านแล้วนั่นเองฮะเราเหลือการ์ดใบนี้ครับเก้าสิบสาม สองใบนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งได้มาแล้วครับอยู่ตรงนี้ครับนี่เลยครับการ์ดสองใบสุดท้ายครับซึ่งราคาสิบกว่าล้านเลยนะฮะแต่ว่าเพื่อนน้องๆนะครับเราก็ จำเป็นจะต้องทำนั่นเองนะฮะ นี่แหละครับนี่ที่เราได้มานะครับก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดสครับแล้วก็เปาลินโญ่ครับ ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะได้รีวิวสองตัวนี้เลยนะฮะเราจะต้องทำชวายนี่ก่อนนั่นเองนะครับเสียดายมากเลย มาแล้วกดเคลมไปเลยดีกว่านะฮะ มาแล้วหนึ่งตัว อ่ะมาแล้วอีกหนึ่งตัวนั่นเองฮะ นะ ก็เหลือตรงนี้ครับสองการ์ดนี้นั่นเองนะฮะก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นั่นเองครับนี่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับว่าไปแล้วเราแลกเลยแล้วกันนะ นะครับช่วยๆกันนะหนึ่งสองสาม เอาแล้วนะครับไปแล้ว ชวิง ขอเซฟรูปไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะได้แล้วนี่ได้แล้วครับผม อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดู stat เขากันเลยนั่นเองนะฮะเข้ามาดู stat ของชวานี่บ้างนะครับ skill boost ก็คือ vision นะครับก็คือในเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับการโยนบอลต่างๆนะนะครับก็จะมีจินตนาการเป็นพิเศษนั่นเองนะฮะตำนานของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะฮะ ในเรื่องของความถนัดเท้านะครับนะครับเท้าซ้ายอยู่ที่ระดับสามครับเท้าขวาอยู่ที่ระดับห้านั่นเองครับค่า stamina สิบเต็มสิบเลยนั่นเองฮะพูดง่ายๆว่าใช้ชวานี่เนี่ยอยู่ยาวๆได้เก้าสิบนาทีเลยนั่นเองนะฮะ skill move ให้มาสามดาวนั่นเองครับอ่าในเรื่องของ stat บ้างครับเนื่องจากว่าเป็น ซี เอ็ม นะครับความเร็วเนี่ยไม่ต้องเด่นมากก็ได้ครับอยู่ช่วงประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นี่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วนั่นเองครับนี่โอ้มีค่าจบสกอร์ด้วยนะครับนี่เก้าสิบเอ็ดนั่นเองฮะยิงแรงด้วยนะนี่อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับยิงไกลได้ด้วยครับที่เก้าสิบเก้าครับโอเคก็ถือว่าเป็นแถวสองได้นะครับนี่ยิงไกลแถวสองได้ครับแต่ว่าในเรื่องของเท้าเนี่ยต้องวางเท้าดีๆนั่นเองนะฮะต้องเข้าเท้าขวาครับไม่งั้นอาจจะหลุดกรอบได้นั่นเองนะฮะการหาตำแหน่งครับอยู่ที่เก้าสิบแปดนั่นเองครับการส่งสั้นส่งยาวนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับนี่อยู่ที่หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้านั่นเองครับมี vision อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนั่นเองนะฮะการ cross บอลครับนี่เก้าสิบเจ็ดนี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะมี curve ด้วยนะครับนี่การปั่นโค้งๆเนี่ยก็ได้นะครับ curve นี่เก้าสิบแปดนั่นเองนะฮะยิงฟรีคิกได้นะครับเก้าสิบนั่นเองนะฮะการเลี้ยงบอลนะครับอยู่ที่เก้าสิบสามครับก็พอพอได้นะพอได้นะครับการครอบครองลูกบอลนะครับอยู่ที่เก้าสิบเก้าครับอืมโอเคนะครับความคล่องตัวอาจจะไม่สูงนะครับนี่แปดสิบเจ็ดเองนะครับมาดูในเรื่องของเกมรับกันบ้างนะครับเนื่องจากชวายนี่นะครับน่าจะเหมาะกับเป็นกองกลางที่ทั้งรุกแล้วก็รับได้นะครับเนี่ยจะสังเกตว่าเกมรับนะครับค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆเลยครับ ค่า tackle นะครับอยู่ที่เก้าสิบแปดครับนี่ครับค่าการสไลด์ครับอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดครับ การโหม่งครับอยู่ที่เก้าสิบสองครับแล้วก็ค่า strength นะครับความแข็งแกร่งครับอยู่ที่เก้าสิบสี่ครับ การกระโดดอยู่ที่เก้าสิบสี่เช่นกันครับนี่โอ้มีความดุดันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกนั่นเองครับ ซูซีกับเปเป้ปอประมุกมากๆเลยนะฮะ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับนี่ชอบตรงนี้แหละครับคือเกมรุกเกมรับนะครับ สูงทั้งคู่เลยครับนั่นหมายความว่าชวานี่เนี่ยสามารถที่จะเติมไปสูงได้แล้วก็ลงมารับต่ำได้เช่นกันนั่นเองนะฮะพลังแฝงให้มาสี่อย่างครับก็คือในเรื่องของการโยนยาวนะครับการยิงไกลนะครับเป็น playmaker แล้วก็เป็นเล่นเป็นทีมนั่นเองนะฮะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น head to head กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ โอเคครับลิเวอร์พูลเจอแพนนะครับ ลิเวอร์พูลมาด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding เหมือนเดิมนั่นเองฮะชวานี่คุมเกมแดนซ้ายนั่นเองนะครับ ส่วนแพนเซอร์สิบเอ็ดนะครับมาด้วยแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะฮะโอ้โห ดูจากตัวแล้วโหดมากๆเลยนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเขี่ยก่อนนั่นเองฮะ
さあキックオフ。リバプールがボールを動かします。
เราเป็นเจ้าบ้านนั่นเองครับ ลุยฟิโก้มาที่ซาเนติครับอือหือลูกนี้ครับ
サイドへ展開します。相手がボールを奪い攻撃を止めました。
โดนดิอาร์ส tackle ไปก่อนครับโรนัลดินโญ่รายการครับ
ライカールト、ルート・グーリット、
กุลิตครับ ไหลมาที่ซาเนติครับ
サネッティ、メッシに注目しましょう。
มาที่เมสซี่ครับ
クリスティアーノロナウド、
มาที่โรนัลโดครับลูกนี้โรนัลโดครึ่งบอลไปมาที่โซคราเตสครับ
じっくりと出しどころを探します。
ไหลมาที่
ボールをサイドへ振りました。シュートはデディフェンスが止めました。
โรนัลดินโญ่ครับ ระดับทีมสุลต่านแน่นอนฮะ
ここはうまいタックル。
แต่ละตัวนี่ตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ただしコーナーキックです。
แต่ละตำแหน่งนี่แบบจัดเต็มมากๆเลยฮะ โอเคครับ โรนัลดินโญ่ครับมองเพื่อนแล้วจะเปิดให้ใครเอ่ย ลูกนี้ให้บรองครับ
ボールをクリアします。
เคลียร์ไว้ได้ครับกุลิตลูกนี้ยังไงฮะ หมุนวนไปก่อนลูกนี้คืนบอลมาก่อนครับลูกนี้โอ้
バイエルンミュンヘン、パスをつなげない。
เนี่ยดักบอลไว้ได้ครับแต่กองเต้สะดุ้งแล้วเมื่อกี้ <laughs> กองเต้กระโดดไว้รอเลยครับเมื่อกี้ โอเคครับไปไม่ได้ครับ
クリスティアーノ・ロナウド、
ไปมาที่โรนัลโดครับลูกนี้ชวายนี่รออยู่ครับนี่ครับเห็นไหมครับพอเกมรุกนะครับชวายนี่ก็ขึ้นมาอย่างไวเลยฮะนี่ครับ
シュバインシュタイガー、ジョアン・カンセロ、ストイチコフがボールを持った。
ก็มารอรับบอลนะครับจากสตอยคอฟนะครับนี่ครับ
味方がサポートに来ます。
ลูกนี้ครับไหลมาที่ชวายนี่ครับแต่ไม่ถึงครับโอ้โห มีมันดินี่ด้วยนะฮะโอ้โห
サネッティ、リオネル・メッシ。さあ、ソクラテスだ。
โอ้แม่เจ้านี่เราเจอกับ ทีม โอ้โหอย่างเทพเลยฮะลูกนี้เมสซี่ครับ
メッシがここに展開しています。
กระโดดข้ามไม่ได้ครับเมื่อกี้โอ้ยังติดครับ
クリスチアーノ・ロナウドへのいいスルーパスですが通らない。
ยังติดกองเต้อยู่ครับโชคดีไปครับ ชวายนี่เคลียร์บอลมาได้ครับ
デブライネ。さあ、フィーゴ。
ก็ เกมรับก็ลงมาช่วยดีนะครับชวายนี่ครับเกมรุกก็โอเคฮะ
アドバンテージが取られています、リバプール。
อ่ะ ลูกนี้ครับฟิโก้ยังไปได้อยู่ครับให้โรนัลโดครับ เปิดมาที่ตรงกลางโอ้โหไม่มีใครครับโอ้โหชวายนี่ก็กระโดดมาโหม่งนะฮะ
グリット。
จะสังเกตว่า
攻撃の気配が出てきます。
เขาค่อนข้างที่จะ
ロナウジーニョです。
แหลมอยู่นะฮะเขาเรียกว่าเป็นปิดทองหลังพระแล้วกันนะครับอืม
リバプールのスローインからゲームが再開となります。
ทีแรกก็กังวลอยู่ฮะ skill move สามดาวนี่มันจะประมาณไหนนะแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสนะครับในเรื่องของการแบบ
エンゴロ・カンテ、シュバインシュタイガ
ล็อกเข้าไปยิงปั่นอะไรเงี้ยครับ
ー、ジョアン・カンセロ、
เป็นการจ่ายบอลอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าชวานี่ก็
バスティアン・シュバインシュタイガ
น่าจะโอเคนะฮะนี่ครับ เจอเขาตลอดครับลูกนี้เป็นไงฮะ
ー。いいパスだ。
ลูกนี้โอ้โหหลุยฟิโก้ครับลูกนี้อือหือ
キーパーのダイビングセーブ。これはすごい。
ปั่นโค้งๆนะครับลูกนี้แต่ไม่เข้าครับ
いやー、ファインプレーですね。リオネル・メッシ。
ลูกนี้เมสซี่
前半終了です。
อ่าแล้วก็หมดครึ่งแรกนั่นเองครับ
未だスコアレスです。
ลิเวอร์พูลเสมอกับแพนเซอร์สิบเอ็ดนะครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นั่นเองนะฮะ นะครึ่งหลังครับแพนเซอร์สิบเอ็ดครับเป็นฝ่ายเคลียร์ครับกุลิตครับ
残りはよんじゅうごふん。バイエルンミュンヘンのキックオフです。
มาที่โซกเตสครับไหลมาที่บองครับ ซาเนติครับ
さあ、ソクラテスだ。
โซกเตส ครึ่งบอลหนึ่งที่มาที่เมสซี่ครับเมสซี่
メッシに注目しましょう。
รอเพื่อนเติมอยู่ครับเมสซี่โอ้โหเมสซี่ลงมาลึกเหมือนกันนะ โอ้โหอ่ะถึงกุลิตครับลูกนี้
グリット。相手のゴール前でパスを回します。
มาที่โรนัลดินโญ่ครับคืนมาที่กุลิตครับ
ルート・グリット。ボールを失いました。
กองเต้ครับ จะบอกว่ากุลิตหนึ่งคนนะฮะก็เท่ากับทีมพี่แล้วครับ
ルイス・フィーゴ。
โอ้โห โหดมากเลยกุลิตมาดินี่นะฮะ ครับโรนัลโดมาแล้วครับลูกนี้
いよいよキックオフですね。
โอ้โห fake shot ไม่ผ่านนะครับลูกนี้ครับ
ええ、サポーターと一緒に試合を楽しみましょう。
เจาะไม่เข้าเลย นี้ นี่ครับข้อเสียของ iPad ฮะคือเราไม่รู้ว่า ด้านหลังๆเรานี่เป็นใครนะครับ
スローインのミスですね。
จอมันสั้นมากครับ
そのまま相手に渡しました。
iPad แต่มีข้อดีนะก็คือปุ่มมันใหญ่แค่นั้นเองครับสวัสดีนี้ลองยิงดูโอ้โหลูกนี้ครับฟันเดอร์ซาตะปบเลยฮะลูกนี้
ここは力のないシュート。簡単にさばけます。
อือ ลูกนี้เมสซี่ไปแล้วครับ เมสซี่โอ้โหชนแล้วก็ไม่ล้มครับ
フランク・ライカールト、
โอ้ลูกนี้ไลกา
リバプールがボールを取りました。
โดนคันเซโลครับ ดักบอลได้ครับ เดอะบอยไหลมาที่ฟิโก้ครับลูกนี้ครับจะชิ่งต่อให้โรนัลโดครับ
うーん、相手に渡ります。
อ่าครับ ไหลกาครับ
ハビエル・サネッティ、
มาที่ซาเนติครับ
メッシ、
เมสซี่
さあサネッティ、
คืนมาที่ซาเนติครับ
グーリット、華麗なパス回しです。
กุลิต โรนัลโดครับ ตัวนี้ไหลมาที่โรนัลดินโญ่ครับ
しっかりとパスをつなぎました。
ลูกนี้ยิงไปแล้วโอ้โหลูกนี้ครับเข้าซองชไมเคิลครับ
キーパーが難なく処理しました。
อ่ารีบออกบอลดีกว่าครับ ดูก่อนอืมอ่ะ โยนมาที่ซาเนติครับ เข้ากลางมาที่กองเต้ครับ
エンゴロ・カンテ、デブライネ。
เดอะบอย โอ้ลูกนี้โรนัลดินโญ่ครับมาช่วยเกมรับดีมากเลย
ボールを失った。
ไหลมาที่ใครเอ่ยโซกราเตสครับ
ここからどうするのか。
ลูกนี้ ชิปมา โอ้โห โอ้ยลูกนี้ยังไงครับกุลิต โอ้โหลูกนี้ครับ อือหือ เกือบแล้วครับ นะครับลูกนี้ฟิโก้จะได้บุกต่อไหม บุกต่อไหมลูกนี้ คืนมาที่เดอะบอยครับ
ケビン・デブライネ。
เดอะบอยคืนมาที่กองเต้ครับ
エンゴロ・カンテ、試合終了のホイッスル。
มาที่โรนัลโดโอ้ ก็จบกันไปด้วยศูนย์ต่อศูนย์นั่นเองนะฮะ
勝ち点を分け合う結果となりました。
เกมนี้ก็ชวานี่ก็มีส่วน บ้างนะครับ อ่ะเกมที่สองแล้วกันครับ ลิเวอร์พูลเจอใครเอ่ย General X นั่นเองฮะ มาด้วยแผน สี่ สี่ สอง ครับมาของหน้าเป็น มาเน่แล้วก็เลวานนั่นเองนะฮะ อ่ะเปิดเกมครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนั่นเองฮะ
マンチェスターユナイテッド対リバプールの試合がキックオフを迎えます。
อ่ะสตอยคอฟไหลมาที่เดอะบอยครับกองเต้ครับ มาที่ซาเนติครับ
強豪同士の戦いになりましたね。
กองเต้ครับ ที่เดอะบอยไหลมาที่ชวานี่ครับ
Schweinsteiger ー、
คันเซโลครับ
ジョアン・カンセロ。
เราหาช่องอยู่นะฮะ
まずはしっかりとボールをキープします。
ลูกนี้แยงตานิดนึงนะฮะ สตอยคอฟครับลูกนี้ไหลมา
バスティアン・シュバインシュタイガー、
ลูกนี้โอ้โหลูกนี้ครับ
リバプール、パスをつなげない。
ลืมไปว่าชวานี่ skill move สามดาวครับเราชินแต่สี่ดาวครับไม่งั้นเขาก็ lane change ไปแล้วครับ <laughs> อ่ะมาที่เดอะบอยครับ
サネッティ、
มาครับซาเนติครับ ซาเนติยังไม่เติมขึ้นมาสูงเท่าไหร่นะฮะเกมนี้
デブライネ、ルイス・フィーゴ。
มาแล้วครับฟิโก้ครับลูกนี้มีจังหวะแล้วเปิดไปแล้วถึงไหมโอ้ยไม่ถึงครับ
狙える位置です。鋭いロングカット。このパスは読んでいました。
ไม่แน่ใจว่าชาวานี่หรือว่าใครอยู่ข้างบนเมื่อกี้นี้ฮะโรนัลโดหรือว่าชาวานี่นะดูไม่ออกเหมือนกันฮะ
これはフリーキック。
อ่าแล้วเกมนี้ก
直接狙える位置。
็เป็นฟรีคิกนั่นเองครับ
かなり危険な場所に見えます。
ลูกนี้เดอะบอย ยิงไปแล้วครับลูกนี้โอ้โห
クリア。これは危ない。
โอ้โหเข้ามาปิด
最後のところでディフェンスがしっかり仕事をしました。
ทันนะฮะลูกนี้อือ อดเป็นประตูไปครับคันเซโลเข้ากลางมาที่เปเป้โอ้โหไม่ถึงครับเดอะบอยมงอีกทีนึง ลูกนี้โอ้เคลียร์ได้อ้าวหลุยฟิโก้ยังได้อยู่
高い位置でカットします。フィーゴが来た。
ลูกนี้ปั่นโค้งมาอ้าวอะไรครับลิเวอร์พูลก็ขึ้นนำไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ
ゴールゲット。決まった。ゴールが決まって先制点。
ลูกนี้ครับ ก็เป็นการสกัดบอลของกองหลังนะครับแต่ว่าไม่เด็ดขาดนะครับ
ボールにうまく合わせてゴールの右下に流し込みましたね。
เขาเรียกว่า ไม่ไม่ไม่พ้นขีดอันตรายครับตรงนี้ครับก็เป็นฟิโก้ ได้บอลมาก็ปั่นโค้งๆเข้าไปนั่นเองฮะ
さあキックオフ。試合はリバプールがリードしています。
นะ General X เป็นฝ่ายเคลียร์ต่อครับเคซีเอครับมาที่แบมบ้าครับ อาจจะมีเสียงภาคแปลกๆนิดนึงนะครับวันนี้เราใช้เสียงเป็นเสียงญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ อาจจะไม่ไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะฮะลูกนี้ครับมาที่สตอยคอฟแล้วลูกนี้มงแบบงงๆนะฮะสตอยคอฟเอาแล้วครับลูกนี้ครับ
いいボールが出ます。ここはシュートチャンス。クリスト・ストイチコフのゴールです。
สตอยคอฟ
いやー、素晴らしいシュートでしたね。
มงเข้าไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นั่นเองครับลูกนี้โดนเบียดไปด้วยครับ
さすがじゅうねん以上にわたり
ถ้ามงก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะ
ブルガリア代表の中心として活躍しただけのことはあります。
<laughs> จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่นะลูกนี้อือหืออ่าครับ
サディオ・マネ、
General X เป็นฝ่ายเคลียร์ต่อครับ
スティーブン・ジェラード。
เจอราร์ดครับ ฮัสซันโอดอยเจอราร์ด
ジェラードが攻守に効いています。
เลวานดอฟสกี้ครับมาที่เคสเย่ครับ มานี่โอ้ต่อบอลดีครับ
チャンスを伺っています。
ลูกนี้แบมบ้าโอ้ fake shot หนึ่งทีแบมบ้า
ボールを回しますが、なかなか崩れません。
ไหลมาให้ ที่คันเซโลแล้วก็คืนที่แบมบ้าครับลูกนี้แบมบ้ามีโอกาสเปิดไหมโอ้ลูกนี้ fake shot อย่างสวยเลยครับแต่ว่า
これは見事なインターセプト。
ส่งคืนหลังไม่ดีครับมาที่เดอะบอยนั่นเองฮะ ลูกนี้ฟิโก้ไหลมาที่ โรนัลโดนั่นเองครับลูกนี้ ลูกนี้โอ้โหวิ่งมาสองขนาดนี้โอ้แต่ว่าเข้าไปกระจุกกันหมดแล้วโอ้โหแล้วก็เลยไปหมดเลยครับอืไม่ ไม่มีใครเลยครับ
守備への切り替えが早い。
อ้าวยังไงครับโรนัลโดยังได้อยู่ลูกนี้ขอยิงหนึ่งทีโอ้ยก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับ
ここで止めます。ディフェンスの見事なブロックです。サディオ・マネ、
อ่าเกมนี้
ロベルト・レバンドフスキー。
ชวานี่เราหายไปไหนฮะ
スコアはに対ゼロ。
อ่ะหมดครึ่งแรกครับก็ลิเวอร์พูลก็นำสองประตูต่อศูนย์นั่นเองฮะ
ここでハーフタイムを迎えます。
อ่าเกมนี้เป็นการปั้นเกมจากแดนขวานั่นเองครับชวานี่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะ
さあ後半開始。
ทำเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นั่นเองครับ
マンチェスターユナイテッドのキックオフです。
อ่ะเริ่มครึ่งหลังครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นบอลทางกาบซ้ายปล่อยขึ้นนั่นเองนะฮะ
味方の選手が寄ってきました。
ลูกนี้ครับฮัสซันโอดอยวิ่งมาแล้วลูกนี้ ยังไงฮะ โอ้โหลูกนี้
さ あ決められるか。
fake shot อย่างสวยครับแล้วก็ไหลมาที่มานี่แล้วก็ยิงโอ้โหลูกนี้เป็น
キーパーのダイビングセーブ。
super save ของชไมเคิลนั่นเองครับ
ギリギリで止めました。
เกือบแล้วครับเกือบแล้ว นี่เปิดมาโอ้ยไหลขึ้นมาที่ยังไงฮะโอ้โห
ゴールゴール。
มานี่ครับลูกนี้ครับ มงย้อยๆเข้าไปครับลูกนี้
これはうまくディフェンスのマークを外しています。
โอ้โหลูกนี้คันเซโลวิ่งเข้าไปประกบแล้วนะแต่ว่า
素晴らしいセットプレーが決まりました。
สู้แรงมานี่ไม่ไหวครับ
見事なゴールです。練習通りの形が出せたんじゃないでしょうか。
เอาละครับ เจเนอเรลเอ็กตามมาที่สองประตูต่อหนึ่งแล้วนั่นเองครับฟิโก้เดอะบอยมาที่ซาเนติครับ
さあフィーゴ、ケビン・デブライネ、サネッティがさりげない存在感。
ซาเนติ
デブライネ、
คือที่เดอะบอยครับ
エンゴロ・カンテ、
ที่กองเต้ครับ
ルベン・ジアス、バスティアン・シュバインシュタイガー、ジョアン・カンセロ、
เดีย สมาที่ชวายนี่ครับ คันเซโล มาที่
ボールをサイドへ振りました。
สตอยคอฟครับลูกนี้ รอเพื่อนเติมชวายนี่เติมไปแล้วอ้าวครับให้ที่ชวายนี่ครับ
ここから先の出しどころに苦労している様子です。
ลูกนี้มาแล้วครับลูกนี้หนึ่งที fake shot หนึ่งทีสตอยคอฟครับขอปั่นหนึ่งทีโอ้โหลูกนี้
攻撃を組み立てられません。
โอ้โหนี่ครับถ้าเรากดปุ่มนะครับพอมีกองหลังเข้ามาเนี่ยเขาจะแบบชนเราได้มันมันมี delay นะฮะต้องบอกไว้นิดนึง
うーん、相手に渡ります。
แต่ถ้าเราลากนิ้วครับก็สามารถที่จะยิงได้เลยครับ กองหลังไม่น่าจะเข้าทันนะเมื่อกี้
エンゴロ・カンテ、クリスティアーノロナウド。
ตรงนี้โรนัลโดได้บอลแล้วครับ ไหลมานี่ชวายนี่ครับชวายนี่เล็งหนึ่งทีแล้วก็ยิงดูซิโอ้โหเข้าแล้วครับ
華麗なパスですね。ゴール。シュバインシュタイガーのシュートがネットを揺らしました。
เข้าไปแล้วครับ นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดครับชวายนี่ออกของครับ เขาเรียกว่าออกแสงแล้วครับลูกนี้ครับชวายนี่ครับทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วนั่นเองครับลูกนี้เป็นการไหลมาจาก
この距離から決められるならこの選手のシュート力は本物です。こうなると続けてどんどん打ってくるかもしれません。
โรนัลโดครับแล้วก็ยิงไปครับตรงนี้ครับ ยิงก็ยิงตรงๆเลยครับไม่ได้ปั่นอะไรเลยนะครับก็ถือว่า
レバンドフスキー、
ยิงได้ดีอยู่ครับ
ジェラードが攻守に効いています。
อ่ะ
ハビエル・サネッテ
เจเนอรัลเอ็กครับ
皆さんもご存知でしょう。
เป็นฝ่ายเขี่ยเหมือนเดิมครับมานี่ฮัสซันโอดอย
ジェラードです。
ไปไม่ได้ครับ โอ้โหแต่ก็ยังส่งบอลให้มาเน่ถึงอยู่ครับ
パスをじっくり回してディフェンスのほころびを作り出そうとしています。
ลูกนี้โอ้โหโดนดักไว้ได้ครับเปเป้ โอ้
リバプールがボールを失いました。
ติดบัมบ้าครับ เคซีเย่ เลวาน ลูกนี้ โอ้ย ถึงมาเน่ด้วย ลูกนี้ โอ้โหอย่างสวยครับลูกนี้
うまいパス。
ต้องเสียบแล้วครับโอ้โห
タックルは決まりましたが、まだ危険な状態。
นึกว่าจะยิงครับเมื่อกี้ครับสันโดโอ้โห แต่ว่า fake shot ถือว่า fake shot ได้สวยครับเห็นหลายจังหวะแล้วนะครับ
さあ、ストイチコフ。クリスティアーノ・ロナウド、
ครับลูกนี้ฟิโก้มาแล้ว
フィーゴです。
แล้วก็ชิปไปที่โรนัลโดครับ
頭越しにパスを送った。
ลูกนี้ถึงไหมถึงอยู่นะ
さあ、ここはクリスティアーノ・ロナウド。
ถึงอยู่โอ้แต่ว่าโดน โดนเบียดนิดนึงครับ แต่ก็ยังได้ ได้บอลอยู่นะฮะ ลูกนี้ ปุ๊บ ลูกนี้ว่ายังไงครับ โรนัลโด โอ้โห
ボールをダッシュ。寄せが早い。
ไม่รู้จะไปยังไงนะครับตอนนี้ครับ
スティーブン・ジェラード。
ตัวก็แดงๆด้วยฮะ มาครับมานี่อ่าแล้วก็หมดแล้วครับ
ここでホイッスル。ホームチームの見事な勝利です。
ก็ถือว่าชไวนี่ครับ เกมนี้นะครับ ยิงประตูได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการต่อบอลอาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นั่นเองนะ มา เกมที่สามครับ ลองดูสิ เกมนี้ชไวนี่จะได้เกิดหรือเปล่านั่นเองนะฮะ อ่า เจอครูเจ๋งนะครับ มาด้วยแผน สี่ สี่ สอง นะครับ มา อ่า เริ่มเกมครับ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อน
さあ前半開始、
นะครับ สตอยคอฟมาที่เดบอยกองเต้ครับ
リバプールのキックオフです。
มาทางขวาที่ซาเนตินั่นเองครับ ที่มาให้หลุยฟิโก้ครับ
近年はタイトルを争うチェルシーですが、
ฟิโก้ มองที่ซาเนติครับ แล้วก็โอ้โหลูกนี้
一時期は低迷していましたよね。
ลูดิเกอร์ดักไว้ได้ครับ
プレミアリーグの初期は
ซอน โอ้หมุนมาถึงทีครับ
ライバルが強力でした。
ลูกนี้ แล้วก็โอ้โห
資金が豊富になってからは
killer pass อย่างสวยนะครับให้ที่ลูกากูครับโอ้โห
戦えるチームになりましたよね。
ลูกนี้ว่ายังไงครับ ยังไง อะไรยังไง ตะไบไข่กันไกล โอ้โห โอ้ช่วยลุมุนหน้า หน้าเขตโทษ น่ากลัวมากเลยครับ ลูกนี้
ここはペペのテリトリー。
หนึ่งต่อสามอะเอาไม่อยู่ฮะเอาแล้วเอาลูกากูไม่อยู่อะเมื่อกี้
ケビン・デブライネ、ハビエル・サネッティ、ルイス・フィーゴ。
ลูกนี้ว่ายังไงครับ ฟิโก้ยังได้อยู่ แล้วก็ออกไปครับ สายติทุ่มมาให้ที่เดอะบอยครับ
さあフィーゴ。
มาที่หลุยฟิโก้ครับ ลูกนี้ โอ้ ลูกนี้ อือหือ ซอนครับ ชนกันครับ ซอนกับฟิโก้ อืม แต่ซอนแข็งกว่านั่นเองครับอ่ะลูกากูมาที่เดบรอยครับ
ロメル・メラマ・ルカク、ケビン・デブライネ、
มาที่เดมเบเล่ครับ
ウスマン・デンベレ。
เดมเบเล่รอเพื่อนเติมอยู่ วนก่อนอ่ะเข้ากลางมาที่เดบอยครับ
デブライネ、ジェラードが攻守に効いています。
เจอราร์ดครับ มาทางซ้ายที่ลูดิเกอร์ครับ
リュディガー。
ลูกนี้โอ้ยซอนลูกนี้แต่ก็ยังได้อยู่นะ
ここでボールを失います。
ซอน โอ้ ลูกนี้ โอ้โห ซาเนติ แซะไปนิดนึงครับ เอาขาสกิดนิดนึง
あっと、すぐにボールを取られました。
อ่ะ เดบอย ไหลมาตรงกลางที่โรนัลโดครับ
クリスティアーノ・ロナウド、フィーゴ。
ฟิโก้ไปแล้วครับ fake shot หนึ่งที รอโรนัลโดวิ่งไปครับลูกนี้ได้แล้วครับ
クリスティアーノロナウド。
โรนัลโด จะยังไงครับลูกนี้โอ้ย
チャンスです、ロナウド。
fake shot หนึ่งทีแล้วก็ปั่นโค้งเข้าไปครับ
クリスティアーノ・ロナウド。
โอ้ยลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ
クリスティアーノ・ロナウドが決めた。
นาทีที่สามสิบสอง
この決定力はさすがです。
ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนั่นเองครับ ลูกนี้ครับ เป็นการ fake shot นะครับ ของโรนัลโดครับ เป็นการเจอกันหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ อืม ต้องดวลหนึ่งต่อหนึ่งกันนะครับเมื่อกี้นี้ครับอ๋อ
こんな距離を独走してからのフィニッシュ。
พอผ่านได้ก็ยิงเลยฮะ
スペースを与えすぎるとこうなるんですね。
ลูกนี้ อ่ะ กูเจ๋งครับเป็นฝ่ายเคลียร์ครับ
ロメル・メナマ・ルカク。
ลูกากู ลูกากูยังไม่ส่งให้ใครครับอ่าเข้ากลางมาที่เดบอยครับ
ケビン・デブライネ。
มาที่เดมเบเล่ครับเดมเบเล่มองเพื่อนอยู่
ルカク。
ลูกากูโอ้ส่งเข้ากลางมาเปเป้ดักใบได้ครับ
これは見事なインターセプト。
เดบรอยครับมาที่ฟิโก้ครับโรนัลโดครับ ตรงนี้
ルイス・フィーゴ。
รอชวานี่นี่ครับจะสังเกตว่าชวานี่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าก็ไม่ได้วิ่งขึ้นมาแบบ
叩いて渡すこともできます。激しくぶつかっています。
ดู ครับลูกนี้ฟิโก้
フィーゴ、
ลองปั่นหนึ่งทีอ้าวครับแล้วก็เข้าไปนะครับลูกนี้ครับ
見事な弧を描きましたね。
ลิเวอร์พูลขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับจากหลุยส์ฟิโก้นั่นเองครับลูกนี้เป็นการปั่นบอลนะครับด้วยขาซ้ายอีกเหมือน
完璧です。
スルッと抜け出して最後まで行っちゃいましたね。
กันนั่นเองครับ คล้ายๆลูกแรกที่โรนัลโดยิงนั่นเองฮะลูกนี้ครับปั่นโค้งๆเข้ามุมเดิมครับ
ディフェンス側はファールしてでも止めておきたい場面でした。
อ่ะ
ルカク。
กูเจ๋งเป็นฝ่ายเคลียร์ต่อครับลูกากูมาที่เจอร์ราร์ดครับ
スティーブン・ジェラード。前半が終了しました。
อ่ะแล้วก็หมดครึ่งแรกไปครับผมลิเวอร์พูลก็นำกูเจ๋งไปสองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะฮะ
スコアはに対ゼロ。にてんのリードでハーフタイムを迎えます。
นะครับกูเจ๋งเป็นฝ่ายเคลียร์ต่อครับ
チェルシーのキックオフで後半開始です。
เจอร์ราร์ดครับเอาลูกนี้ฟิโก้ครับ ได้บอล มาแล้วครับแล้วก็คืนหลังดีกว่าให้ที่เดบอยครับของเต้ครับ
エンゴロカンテ、シュバインシュタイガ
ให้ชวายนี่ครับชวายนี่ขอ
ー。
ง้างสักทีนึงได้ไหมขอขาซ้ายโอ้โหลูกนี้โอ้โห
いいところに出た。ここはシュートは枠に飛びません。
ไม่ตรงกรอบนะครับลูกนี้ครับ
うまくコースを切っていましたね。
โอ้แต่ผู้รักษาประตูนี่เหม่อแล้วครับเมื่อกี้นี้ครับกว่าจะรู้ตัวนะเมื่อกี้บอลมา
ディフェンダーが見事でした。
ウスマン・デンベレ。
ถึงแล้วครับ ถ้าตรงกรอบนี่มีลุ้นนะมีลุ้นนะเมื่อกี้นี้นะฮะ อ่าครับลูกนี้โอ้โหยังไปได้อยู่ครับมา
ロメル・メナマ・ルカク。
ลูกากูครับมาที่เจอราร์ดครับโอ้ลูกนี้ครับดีอาร์ต
皆さんもご存知でしょう。ジェラードです。
รู้สึกว่าช่วงหลังๆครับดีอาร์ตเริ่มเริ่ม
フィーゴがここにいます。クリスティアーノ・ロナウド。
เริ่ม เริ่มขึ้นมาสูงนะฮะเมื่อกี้นี้ครับ มา tackle สูงนั่นเองฮะโอ้ลูกนี้จะ
ロナウド決まるか。タピーケーです。
fake shot นะครับอ้าวยังไงฮะมีการฟาวเกิดขึ้นฮะแบบงงๆฮะ
ここでリードを広げられてしまうとちょっと苦しくなりますよ。
<laughs> โอ้โหลูกนี้ ยิงไปแล้วครับ
クリスチアーノ・ロナウドのシュートが決まった。
ลูกนี้ครับมีการฟาวนะตอนที่โรนัลโดครับ
左上にしっかりとシュートを決めました。
อยู่ในกรอบเขตโทษนะซึ่งไม่ได้มีบอลแล้วนะครับตอนนั้นแต่
こういう場面は無理に強く打たなくてもいいんですよ。
กรรมการเป่าอย่างนี้เราก็ต้องต้องตามน้ำครับ
ルカク。皆さんもご存知でしょう。
อ่ะเจอหลาครับ
ジェラードです。ロメル・メナマ・ルカク。デブライネ。
ลูกากูครับ มาที่เดบรอยครับ
ウスマン・デンベレ。
มาที่เดมเบเล่ครับ เดมเบเล่ลูกนี้โอ้โหโดนชวายนี่ครับ tackle ไว้ได้ครับลูกนี้ครับ ต้องบอกนิดนึงว่าชวายนี่นี่ถือว่าแข็งมากๆเลยนะครับเล่นเกมรับได้ดีครับนี่ครับพอเกมรุกเขาก็ดันขึ้นมาครับเนี่ยครับเขาก็รอเพื่อนส่งมาอยู่นั่นเองครับแต่ว่าสตอยคอฟไม่ได้ส่งให้นั่นเองครับ
クリスト・ストイチコフ。ダイレクトボレー。シュートをブロックした。
เดมเบเล่เข้ากลางครับ
ハビエ・サネティ。
มาที่ลูกากูครับนี่ครับนี่ครับชวายนี่ครับเห็นไหมครับ
ルカク。
เกมรับนี่ เขาหาตำแหน่งดีอยู่นะในเรื่องของเกมรับครับนี่โอ้ย
ここを起点にできるか。
ถ้าช่วยกับกองเต้นี่ก็ถือว่าแจ่มอยู่เหมือนกันนั่นเองฮะ
クリスティアーノ・ロナウドのオフサイドです。
เกมรุกอาจจะไม่โดดเด่นนะครับชวายนี่เหมาะกับการแปะนะครับ ก็คือการส่งบอลนะ แล้วก็ยิงแถวสองนะครับ แล้วก็เล่นเกมรับนะครับ ที่ค่อนข้างจะคล้ายๆกับซีดีเอ็ม
クリスチアーノ・ロナウドが交代です。
นะครับแต่ว่าเล่นตำแหน่งซีเอ็ม
ベンチに下がります。
นั่นเองครับอืม จะเป็นกองกลางที่แนวสายกองกองรับนะครับ
デブライネ。
มากกว่ากองรุกประมาณนี้นะ แต่จริงๆเขาก็เล่นเกมรุกได้แหละนะ
抜けてきた。
การยิงแถวสองการส่งบอลอะไรเงี้ย
素晴らしい動き。
ดีดีทั้งคู่เลยนั่นเองนะฮะ จังหวะนี้ครับ มาที่สตอยคอฟครับ มาที่มานี่ครับ
サディオ・マネ、デブライネ、
มานี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
フィーゴです。
ลืมดู
ゴールの予感のある形になってきました、リバプール。
มานี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่าครับไหลมาแล้วที่เดอะบอยครับ ถึงไหมไม่ถึงครับลูกนี้
チェルシーのボールになりました。
อือหือ อ่าครับ เจอละลูกนี้ อ้าวชวัย
ここはうまく取りました。
ชวัยนี่ว่าไงครับลูกนี้โอ้โห
キーパーが飛びついて止めた。
นี่ครับ พอเขามีจังหวะนะครับเราก็พยายามจะยิงแถวสองนะครับ
いいタイミングで飛び込みましたね。
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เข้าเข้ากรอบนะครับ แต่ว่าไม่เข้าโกนะ แต่ถือว่ายิงแรง อ้าวนะครับ
ゴールゴー
ลูกนี้ครับ ดิอาซครับ มาจากด้านหลังครับโอ้โหวิ่งออก
コーナーキックから相手ディフェンダーの隙をついてゴールが決まりました。
วิ่งอ้อมมาจากด้านหลังแล้วก็มาโหม่งนะครับ ลิเวอร์พูลก็นำไปสี่ประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ ลูกนี้ อ่ะ
これはジェラード。
เจอราร์ด มาที่อ้อแล้วก็จบเกมนั่นเองฮะ
試合終了です。
เดี๋ยวเราไปดูท้าย
ホームチームが勝利を収めました。
อีพีกันครับ โอเคครับ ก็ต้องบอกว่าชวายนี่นะครับ เหมาะกับเกมรับนะครับ ก็คือหมายถึงว่าความโดดเด่นของเขาเนี่ย เกมรับเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เกมรุกก็เติมได้ดีเหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าเขายิงแถวสองเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นประตูนะครับ ส่วนใหญ่ไม่เป็นประตูนะยิงไปประมาณสัก สามสี่ ครั้งนะครับ เป็นประตูอยู่หนึ่งครั้งนั่นเองครับ แต่ถือว่าก็ถือว่ายิงดียิงคมนะครับ ถ้าเข้าเท้าขวาเขานั่นเองนะฮะ เวลาที่เล่นเกมรับนะครับ เขาจะอยู่ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็เข้าไปวิ่งเข้าไปแบบเข้าไป tackle ได้ค่อนข้างที่จะคมนะครับ ค่อนข้างคมนะครับ เพราะว่าในเกมรับตรงนี้ครับค่อนข้างสูงมากๆเลยครับนี่ครับ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ประมาณนี้ครับ การ mark การประกบตัวก็อยู่ที่ เก้าสิบสาม นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบ ซี เอ็ม นะครับ สายเกมรับนะครับ จ๋าๆหน่อยนะครับ ก็ชวานี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจเช่นกันนะครับ เกมรุกก็ทำได้ดีเช่นกันนะฮะ ถ้าเราได้เล่นมากกว่านี้ครับ เขาก็น่าจะมีอะไรที่โดดเด่นมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าในสามเกมนี้ถามว่าชอบไหมก็ถือว่า ชอบครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบ skill move สามดาวนะครับ บางทีเราก็หลงนะ จะกด lane change นะครับ ปรากฏว่ามันไป heel to heel นั่นเองครับ บางทีก็เลยทำให้เสียจังหวะไปนั่นเองนะฮะ ไม่งั้นก็อาจจะได้ยิงมากกว่านี้นั่นเองครับ โอเคสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ